สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการ Hot Toy บ้าพลังเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษ นะครับก่อนที่จะไปรีวิว Hot Toy นะครับตัวใหม่จริงๆก็ไม่ใหม่หรอกนะครับจริงๆก็ เป็นตัวที่ออกมา ช่วงสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับตอนสิ้นปี แล้วตัวเนี้ยผมก็เคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ขายไปแล้วก็นี่ก็ได้มาใหม่ นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอามารีวิวให้ ทุกๆคนได้ชมกัน นะครับจริงๆก็ ไหนๆก็จะสะสมไอ้พวก Mandalorian ก็มีมันต้องมีตัวนี้ด้วย นะครับไหนๆก็จะสะสมไอ้ซีรีส์ Mandalorian แล้วนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปตรงนั้นวันนี้ เราก็มาดู เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น หุ่นยนต์นะฮะ จากค่าย Soul of Chogokin นะครับของ Bandai นะหรือว่าสั้นๆว่า SOC นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้คือมาจาก การ์ตูนเรื่อง Gordian นะฮะ โอ้น่าจะเกิดไม่ทันมั้ง ประมาณยุค8ยุค70คือเรื่องรายละเอียดอะนะครับ ท่านพอจะทราบไหม นะครับท่านไม่ทราบผมก็ไม่ทราบ คือเอาคร่าวๆคือไม่ทราบรายละเอียดนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องก็เข้าไปชมที่รายการใน YouTube นะครับเขาจะมีรายการที่ชื่อว่าการ์ตูนย้อนวัยหรือว่าพิมพ์คำว่า Gordian เข้าไปนะฮะ GORDIAN นะมันก็จะขึ้นมาเลยหุ่นยนต์ตัวนี้จะมี3ตัว นะครับก็คือเหมือนกับว่า จะเป็นคนบังคับ นะครับไอ้ตัวนี้ชื่อไดโกะก็คือเป็นพระเอกนะฮะแล้วแบบว่าเวลาจะบังคับหุ่นยนต์อ่ะมันก็จะเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ หน้าตาเหมือนแบบหุ่นยนต์ เนี่ยรักบี้อ่ะ นะครับมันก็จะออกมาอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าโปรเตเซอร์นะครับ พอ ไอ้ตัวนี้ประมาณว่าสู้ไม่ได้มันก็จะเข้าไป อยู่ในร่างนี้ นะครับ เข้าไป มันก็จะระบบมันก็จะเหมือนกันเหมือนกับไอ้ตัวเล็กก็คือแบบว่าสูงเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ ไอ้สองตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยก็คือสวมเข้าไปอยู่ในร่างเนี้ย แล้วทีนี้ พอมันสู้ไม่ได้อีก ไอ้ตัวนี้ชื่อเดลิงเกอร์นะครับลืมบอกชื่อโทษที ไอ้สองตัวนี้เป็นพลาสติกแต่มาตัวที่สามเนี่ยตัวบะเฮงเลยตัวเนี้ยมีความพิเศษคือเป็นเหล็กส่วนนี้นะครับส่วนตัวเนี่ย นะฮะ ก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยนึง นะครับเพราะว่าเป็นเหล็ก ขาก็เป็นเหล็กด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็อาวุธ เท่าที่ผมดูก็จะเป็นดาบกับโล่มั้ง ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องข้างหน้า นะครับ ให้ข้างหลังก็จะมีเรื่องมีแบบภาพรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ มีโล่ มีหน้าให้เปลี่ยน อันเนี้ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือเสือเหรอเนี่ยนะครับ คือผมก็ไม่เคยดูนะการ์ตูนเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกอุปกรณ์ ส่วนใหญ่ก็จะมีฐานมาให้เอาไว้ตั้งพวกอาวุธ ตั้งหุ่น นะครับ มีมิสไซล์มีขวาน อันนี้เหมือนเปลี่ยนไอ้ตรงเสาอากาศตรงหัวได้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธนะครับมีดาบอันนี้ดาบของไอ้ตัวใหญ่มีมือแถมมาให้มีหอกนะครับ คือบางคนอาจจะชอบเล่นแบบว่าเปลี่ยนท่งเปลี่ยนท่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมา รีวิว นะครับ ตัวนี้ชื่อ Heavy Infantry Mandalorian นะผมก็ออกอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ซีรีส์เนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูนะฮะแต่เหมือนจะมีโผล่มาตอนหนึ่งที่เหมือน ไอ้พระเอกอะขับยาน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยมาบิน อยู่ข้างๆเพราะว่า เขามีเจ็ตแพ็ค นะ เราก็มาดูกล่องมันก็จะมีสาย เดี๋ยวนี้กล่องไอ้ที่เป็นพวก Star Wars เนี่ยก็จะมีแบบเป็นอย่างเงี้ยสายเขาเรียกว่า คล้ายๆแบบภาพกราฟิกคาดกล่อง ผมเคยได้มาก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นมือสองนะครับแต่อันนี้มือหนึ่งก็ราคาก็ แพงอยู่นะประมาณ 12,000 กว่าๆอันนี้ก็จะมีแถมเป็นดาบ มีด มีมือ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอพ่น คือสีสวยนะ สีเป็นสีน้ำเงินเข้ม นี่คือเจ็ตแพ็ค เวลาจะติดก็ติด มันที่หลังมันจะมีเหมือนเป็นปุ่มสองปุ่มก็ติดเข้าไปตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือปืนกลนะครับ เป็นปืนกลมีสายคล้อง คลิปนี้อาจจะไม่ค่อย มีว้ามีเวอร์อะไรเท่าไหร่หรอกปืนกลก็จะมีที่จับอยู่สองที่นะครับ สองที่แล้วไอ้สายเนี่ย คือมันดัดได้นะฮะ มันก็จะไปเสียบกับไอ้ jetpack อันนี้ นะ ที่ตูดมันเนี่ย จริงๆถ้าพวกไอ้อย่างพวกเนี้ยจริงๆแบบน่าจะมีหัวแถมมาให้หรือว่าอาจจะเปิดไฟหน่อย คือแบบ ไม่เหมือนไอรอนแมนอะไอรอนแมนมันมีหัวแถมมาให้ใช่ป่ะแล้วก็แบบเปิดไฟได้อะไรเงี้ยอย่างแมนดาโลเรียนไอตัวพระเอกอะ คือมันก็ทำออกมาอีกนะแบบ ทำออกมาแล้วก็มีหัวแถมคนแถมมาให้อะ คือไม่รู้จะทำรีดออกมาทำไมเยอะแยะวะ ผมคงไม่ตามหรอก เหนื่อย นะครับเอาที่เราชอบอะจริงๆคือ Hot Toys จริงๆแบบมันต้องตามซื้อทุกตัวที่เราชอบ นะครับ ก็เวลาประกอบกันก็คือว่า นี่ติดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ แต่เวลาดัดไอ้เนี่ยผมเคยดัดครั้งนึงดัดแม่งโคตรยากเลย จริงๆมันมีที่เก็บของไอ้ปืนนี้ด้วยนะ เก็บด้านข้างเนี่ยมันจะมีรูอยู่เนี่ยแล้วก็มี ที่เสียบอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยอยู่หรอก นี่นะครับ ประมาณนี้ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วอ๋อมีฐานฮะ ฐาน นะครับ แล้วก็มีตัวเสา มีตัวเสาแล้วก็มีตัวก้ามปูไอ้ที่เป็นตัวล็อกอะ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าก้ามปู ฐานเนี่ยส่วนใหญ่ Star Wars ฐานก็จะทำแบบเนี้ย คือโคตรน่าเบื่อเลยจริง ก็โอเคหมดแล้ว จริงๆมันมีโมเดลในรถผมอีกนะครับที่เพิ่งได้มาวันนี้ แต่พวกนั้นอะมันก็เป็นไอรอนแมนแบบเป็นตัวเก่าๆแล้วนะครับซื้อเก็บ แล้วก็ทีนี้จะมีข่าวมาอัปเดตก็คือว่าผมกำลังจะมีเทพเจ้าสายฟ้าที่เป็น ภาค Endgame นะฮะที่เป็น เทพเจ้าสายฟ้าอ้วนอะเวอร์ชันอ้วนนะครับมากำลังมาอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะมีรถ ไอ้เจาะเวลาหาดีดอะนะครับ แล้วมีอะไรอีกมีไอ้ มิสเตอริโอหรือไงสักอย่างนี่แหละนะครับที่มันจะมี เหมือนเป็นหมวกกลมๆอ่ะ นะครับผมก็จำชื่อแบบ ชื่อจริงๆไม่ได้แต่นี่คือเป็นชื่อที่คนขายเขาพิมพ์มานะ คงอีกนานอ่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็คงจะเอาพวกที่ผมซื้อมาวันนี้คง เอามารีวิวก่อนให้ดูก่อนเป็นพวกไอรอนแมนนะตัวเก่าๆนะครับ ท่านใดชอบก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe หน่อยนะครับ หรือท่านใดไม่ชอบก็ คอมเมนต์เลยว่าไม่ชอบอะไรคืออยาก แนะนำอะไรอยากติติงตรงไหนก็ตามสบายนะครับ เอาที่สบายใจนะครับก็ประมาณนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาชมรายการผมนะครับก็โอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ see you later bye.